สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นแกนนำของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองของฐานปุ๋ยหมักใบไม้ค่ะ สมาชิกในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีดังนี้ หนูชื่อเด็กหญิงจันทประภาเรืองพระจันทร์ค่ะ คนต่อมานะคะ ชื่อเด็กหญิงจิรัชชานุกน้อย เด็กหญิงปาวีสุดาเพลงเวลุน เด็กหญิงมาริกาพุทธากิจ เด็กชายธีรพงษ์สารสิริ และเด็กชายนิชากรระยับแสงค่ะ พวกเราใช้การทำปุ๋ยหมักใบไม้โดยใช้หลักสอง สาม สี่ การใช้หลักสอง สาม สี่ของพวกเรา พวกเราใช้สองเงื่อนไข สองเงื่อนไขจะประกอบไปด้วยความรู้คุณธรรม ความรู้ที่พวกหนูใช้นะคะ จะต้องรู้จักชนิดของใบไม้ที่เราจะทำค่ะ รู้จักการใช้อุปกรณ์ รู้จักการ รู้จักการใช้อุปกรณ์ รู้จักการทำค่ะ เพื่อจะทำ เพื่อเราจะได้ทำให้แบบว่าเป็นปุ๋ยได้ค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคุณธรรมนะคะ
คุณธรรมก็จะมีความรับผิดชอบ ความสามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ คือ
สามหลักการนะครับก็คือความพอประมาณ เราจะใช้ปริมาณของคอดอให้พอดีกับปริมาณของใบไม้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ ถ้าเราใส่ปริมาณคอดอมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดการสิ้นเปลือง ถ้าเราใส่ปริมาณคอดอน้อยเกินไป ก็จะทำให้ปริมาณของใบไม้ย่อยได้ช้าลงครับ
มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ คือกะปริมาณพอน้อยพอดีกับใบไม้ค่ะ
สี่มิติก็คือวัตถุ slash เศรษฐกิจนะคะ วัตถุคือสามารถนำทำมาเป็นแพ็กเกจขายได้ทำมาใส่ทำแพ็กเกจมาขายให้มีรายได้มาเพื่อ ต่อไปนะคะจะเป็นสังคม ช่วยให้สังคมนำมาใช้ปุ๋ยหมักที่ไม่มีสารเคมีค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นสิ่งแวดล้อมลดการใช้สารเคมีซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ ต่อไปลดการเผาไหม้สามารถลดโลกร้อนได้ครับ ต่อไปและไม่เป็นเศษขยะและมลพิษต่อสังคมและธรรมชาติ ต่อไปเอ่มวัฒนธรรมนะเป็นภูมิปัญญาของเอ่มท้องถิ่นนะครับ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ